สวัสดีค่ะ เยสทอย สี่ นะคะรื้อของเล่นมาเล่าต่อโดยมดไวตามิลเรื่องนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับท่านใดเนี่ยที่ชอบที่เป็นเล่มที่มีสีทั้งเล่มนี่แนะนำให้เป็น อีบุ๊กนะคะ วางจำหน่ายแล้วใน เว็บมาร์เก็ต นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากได้เป็นเล่ม เล่มนี้จะพิเศษหน่อยโดยที่เราปริ้นแบบเลเซอร์นะคะ แต่ว่าภาพเนี่ยจะเป็นภาพสีเฉพาะหน้าเปิดตอนที่เหลือจะเป็นภาพขาวดำ แต่ว่าจะมีความคมชัดมากขึ้นสำหรับตัวอักษรและภาพนะคะ หากท่านใดสนใจเนี่ยแวะเข้ามาดูกันได้เลย เล่มนี้ประกอบไปด้วย รถถีบ กล่องแก้วดนตรีกล ขนมตู้หมุน สคสส่งความสุข Pocket Flick และ Viewmaster เกมกระดาน เกมกระดาษ ลูกหิน ลูกข่าง ลูกดิ่ง ลูกดอก แล้วก็ยังมีเรื่องของปืน เป็นของเล่นนะคะ แล้วก็พลาสติกโมเดล แล้วก็เกมกลเกมกด อยู่ในทั้งหมดเล่มนี้คือ สองร้อยสิบเจ็ด หน้านะคะ ไม่รวมปก เป็นกระดาษ แปดสิบ กรัม ดับเบิล เอ นะคะ โอเค ใครสนใจทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ เน้นหากชอบแบบสีทั้งเล่มต้องเป็น อีบุ๊กจ้า